ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงนะ เน้นย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับ เพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้าง โดยผมจะเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้อ่ะไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็สามารถทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม แล้วก็มีข่าวแจ้งเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมทำช่อง TikTok เพิ่มแล้วนะครับอ่ะก็ไปติดตามไปดูได้ มีจะมีคลิปสั้นลงไว้ตามสไตล์ TikTok นะครับ เป็นคลิปสั้น สองถึงสาม นาทีอ่าส่วนคลิปยาวๆ เนื้อหาเต็มๆ ก็ดูที่ YouTube นี้เช่นเคยตามปกติครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กับ Pick a Card มีไพ่ให้เลือก สาม กองเช่นเคย กองที่ หนึ่ง สีแดงหลวงพ่อทันใจ กองที่ สอง สีเหลือง พระสมเด็จวัดระฆัง และกองที่ สาม สีม่วงหลวงพ่อรวยนะครับผมอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุด แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้เช่นกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ วันนี้เราจะไปดูหัวข้ออะไรก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณ <laughs> มาอัปเดตพลังงานปัจจุบันกันนะครับนะ กับคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งกับการดูไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณคุณกองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ เก้าดาบ Nine of Swords ไม่ต้องกลัวดาบนะครับอืมความเครียดความกังวลอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมันจะคลี่คลายได้เชื่อผม สองดาบ Two of Swords ก็ไม่ต้องกลัวดาบสองดาบเป็นเรื่องการตัดสินใจ นี่ไงห้าถ้วย Five of Cups อย่าไปจมอดีตเลยนะครับนะ Temperance เฮ้ยบริหารชีวิตดีๆแล้วก็ หกเหรียญ Six of Pentacles ทำบุญทำทานเยอะๆ ช่วยเหลือผู้คนตามกำลัง สิบไม้เท้า Ten of Wands แล้วก็อืมปิดท้ายด้วย The Magician สุดยอด กองนี้พลังงานชัดเจนเลยคุณกองที่หนึ่งนะครับนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณมาว่ากันตามหน้าไพ่เลยแต่ก่อนอื่นใดก็ต้องย้ำทุกครั้งเช่นเคยว่านี่คือดวงรวมพลังงานรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะต้องพูดกันทุกครั้งเลยเพราะเผื่อคุณที่มารับชมมาดูเป็นครั้งแรกเออเพราะช่องเรามีคุณผู้ชมเพิ่มขึ้นทุกวันเลยต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคมาคุณกองที่หนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณตอนนี้ดูทรงแล้วชีวิตคุณตอนนี้นะครับไม่ใช่ทุกท่านนะแต่ตามพลังงานหน้าไพ่กองที่หนึ่งนี้ มีความเหนื่อยยาก ลำบากบางท่านขัดสนบางท่านอาจจะมีความทุกข์ใดๆอยู่เออความขัดสนทางการเงินก็ได้หรือการขาดแคลนสิ่งของเครื่องใช้ใดๆหรือแม้แต่บางท่านไม่ได้ขาดแคลนการเงินแต่มีความทุกข์ทางใจก็ได้เออประมาณนี้ ความเก้าดาบเราจะไม่ตีความว่ายากจนข้นแค้นเสมอไปอาจจะเป็นปัญหาทางใจก็ได้บางคนร่ำรวยมหาศาลหนี้ก็ไม่มีแต่เครียด อาจจะป่วยอยู่หรือว่ามีโรคที่รักษาไม่หายหรือผิดใจกับญาติพี่น้องทะเลาะกันเรื่องมรดกนะคนรวยก็มีปัญหาของคนรวยประมาณนี้อะไรประมาณนี้ได้ความเก้าดาบนี้ก็คือปัญหาที่คิดไม่ตกเออบางทีเก็บไปกังวลเก็บไปฝันร้ายนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอเรื่องราวมันหลอกหลอนอยู่ทุกวันทุกคืนอะไรแบบนี้ไม่ว่าท่านจะฐานะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่เรื่องเงินไม่เกี่ยวโดยตรงกับเก้าดาบเออถ้าเงินขาดมือมันก็เครียดได้ใช่แต่คนรวยบางคนก็เครียดได้โดยเรื่องอื่นๆแบบนี้เพราะฉะนั้นเราจะไม่โฟกัสเรื่องการเงินสักเท่าไหร่ตีความเป็นเรื่องความทุกข์ใจโดยรวมก็แล้วกันเอาว่าเป็นเรื่องหลอกหลอนหัวใจจิตใจแม้แต่โดนทำให้เจ็บช้ำมาโดนหักหลังโดนเพื่อนทรยศโดนโกงอะไรมาแบบนี้ก็ได้เช่นกันความเก้าดาบดาบเก้าเล่มที่หลอกหลอนทิ่มแทงอยู่ประมาณนี้นะครับไม่ต้องตกใจไม่ต้องเสียใจไม่ต้องกังวลมันมีทางออก สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่าถ้าท่านพูดกับคุณท่านคงจะพูดประมาณว่าลูก ตัดสินใจให้เด็ดขาดกว่านี้เอออย่าลังเลในการจะเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งสักอย่างไม่ต้องลังเลในการใช้ชีวิตแล้วก็ถ้ามีทางแยกมีหัวเลี้ยวหัวต่อใดมาให้เลือกซ้ายขวาหรือว่าหนึ่ง สองอะไรแบบนี้เลือกให้มันเด็ดขาดไปเลยขอให้คุณเชื่อสัญชาตญาณประมาณนี้เออนะครับบางคนถึงจุดหัวเลี้ยวหัวต่อชีวิตเป็นไปได้ว่าความเครียดที่กล่าวถึงเมื่อกี้เป็นความเครียดเรื่องหัวเลี้ยวหัวต่อชีวิตก็ได้ความสองดาบเออ อ่าตัดสินใจเรียนต่อหรือคณะไหนมหาวิทยาลัยไหนหรือสถาบันไหนหรือจะทำงานอะไรดีจะลาออกหรือจะเปลี่ยนงานไหมหรือบางคนอามีความจำเป็นต้องสืบสานกิจการครอบครัวแต่ไม่อยากทำเลยอยากไปหาอย่างอื่นทำแบบนี้ก็ได้นะครับความสองดาบหรือแม้แต่การตัดสินใจในเรื่องความสัมพันธ์ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ในฐานะนักพยากรณ์ผมไม่สามารถคิดแทนคุณตัดสินใจแทนคุณได้ว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้ในบางกรณีหรือบางเรื่องนะครับเอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะพบทางเลือกใดๆก็แล้วแต่หน้าไพ่บอกว่าให้คุณตัดสินใจอย่างกล้าหาญเอออย่างมุ่งมั่นเอาทางใดทางหนึ่งสักทางเออหรือถ้าบางท่านคิดจะทำควบสองทางพร้อมกันอย่างเช่นสมมติบางท่านนะอยากลาออกจากงานประจำมาทำงานเสริมงานอิสระดีไหมลองทำงานประจำควบคู่กับงานอิสระไปก่อนเออแบบนี้ใช้เวลาว่างทำงานอิสระก็ได้แล้วงานประจำก็ทำไปแล้วดูว่าอันไหนมันดีกว่ากันแบบนี้ก็ได้แล้วค่อยตัดสินใจก็ได้ไม่สายความสองดาบจะเลือกทางใดทางหนึ่งก็ได้หรือถ้ามีกำลังมากพอจะเลือกควบสองทางเลยก็ได้ถ้าไม่เกินกำลังนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังบอกอีกว่า เลิกจมอดีตได้แล้วเอออย่าจมอดีตเลยลูกประมาณนี้นะครับนะถ้าท่านบอกคุณได้นะอย่าจมอดีตเลยที่ผ่านมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้มันจบไปนะทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรคงทนถาวรทุกสิ่งล้วนมีเกิดดับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป คุณจะไปมัวแต่ไปโฟกัสอดีตเก่าๆที่มันล้มไปแล้วพังไปแล้วเนี่ยถ้วยที่ล้มไปแล้วแต่คุณไม่มองปัจจุบันที่มีถ้วยดีๆตั้งอยู่เห็นไหมแค่หันหลังกลับมาก็เจอของดีแล้วครับเออมัวไปมองอดีตทำไมถ้วยที่มันล้มไปแล้วก็ให้มันล้มไปเออแค่หันกลับมาก็จะเจอถ้วยใบใหม่ที่ตั้งอยู่อย่างสวยงามอยู่ข้างหลังนี่เองใกล้ๆตัวนี่เองนี่ความหมายตรงตัวเลยของห้าถ้วยนะผมอ่านตามหน้าไพ่เลยนะไพ่ทาโร่มามีความหมายแต่ละใบชัดเจนและค่อนข้างมีความหมายหลากหลายตามหลักสากลมีตำราชัดเจนท่านที่อยากศึกษาลึกๆลองไปหาตำราต่างประเทศอ่านเอาดูได้นะครับนะเออบางทีการ search จากเน็ตก็ได้ความหมายไม่ครอบคลุมและจะไปเครียดก็ไม่เหมาะเช่นกันอ่า นอกจากนี้คำแนะนำยังบอกอีกว่า อ่าเลิกเครียดได้แล้วตัดสินใจให้เด็ดขาดแล้วก็เลิกจมกับอดีตได้แล้วแล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีเออความ temperance นี่ก็ว่าตามหน้าไพ่เลยทายกันดิบๆตรงๆไม่อ้อมโลก temperance การเทน้ำถ่ายเทน้ำถ่ายเทของเหลวสองแก้วหมายถึงการ balance ชีวิตการถ่ายเทพลังงาน ปรับสมดุลสมดุลชีวิตให้ดีเออนะครับลุกขึ้นมาบางท่านอาจจะนอนซมมาเป็นเดือนเป็นปีแล้วลุกขึ้นมาสู้บางคนอาจจะแย้งว่าไม่มีอะไรจะสู้แล้วไม่รู้จะไปทางไหนมืดแปดด้านคุณไม่ต้องกลัวคนเราถ้าตั้งใจจริงลุกขึ้นมาจริงถ้ากำลังใจดีเดี๋ยวร่างกายดีตามเองบางท่านป่วยอยู่เอออาจจะฟังดูยากที่จะบอกให้ลุกฟื้นขึ้นมาแต่ถ้ากำลังใจคุณดีคุณจะมีเรี่ยวแรงในการลุกขึ้นมาฟื้นฟูร่างกายถ้าป่วยอยู่ถ้ากำลังใจดีคุณจะหายเร็วขึ้นคุณจะมีโอกาสพบแพทย์ที่ดีเจอหมอดีอะไรแบบนี้แต่ถ้าท่านใจไม่สู้ท่านก็จะนอนจมอยู่อย่างนั้นอ่ะอันนี้ต้องขออนุญาตพูดตรงๆนะครับไม่ได้ต่อว่านะพูดเพื่อให้เห็นภาพเออถ้ากำลังใจไม่ดีท่านก็จะนอนซมอยู่อย่างนั้นอ่ะเออเนี่ยเนี่ยนอนซมอยู่ไปอะไรเงี้ยนอนซมไปเรื่อยๆ แต่ถ้ากำลังใจดีลุกขึ้นมาฟื้นฟูกายใจนะชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นแล้วนอกจากนี้ก็คือนอกจากการทำตัวเองให้ดีแล้วก็ควรทำบุญทำทานช่วยเหลือผู้คนตามอัตภาพตามกำลังเออบางคนคิดว่าตัวเองแย่แล้วลองมองรอบๆดูมีคนแย่หนักกว่าคุณอีกนะครับเราไม่ได้จะแนะนำให้เอาชีวิตไปเปรียบเทียบกับใครแต่โลกนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละเราคิดว่าเราลำบากแล้วคนที่ลำบากกว่าเรามีอีกเป็นร้อยเท่าพันเท่าหรือเป็นล้านล้านเท่าคุณอาจจะมีหนี้มีสินคุณอาจจะผิดหวังใดๆมาแต่บางคนในบางซอกมุมของโลกนี้อาจจะยังไม่มีที่อยู่อาศัยเร่ร่อนไม่มีอะไรจะกินป่านนี้ลำบากกว่าคุณเป็นร้อยๆเท่านะครับมองให้กว้างมองให้รอบโลกทั่วโลกประชากรโลกบางส่วนตอนนี้ลำบากกว่าคุณเป็นร้อยเป็นพันเท่าเออ ลุกขึ้นมาครับสู้สู้นะ ฟื้นกายฟื้นใจแล้วก็แล้วก็ลองเป็นผู้ให้บ้างการให้นี่ไม่ต้องให้เยอะเออมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยถ้าไม่มีเลยก็ไปอนุโมทนากับเขาวิธีการทำบุญไม่ยากไม่มีเงินทำบุญได้ไหมได้เลยเห็นใครทำบุญอนุโมทนากับเขานะทำบุญทำทานทำกุศลเออตามกำลัง นับจากนี้ไปถ้าคุณฟื้นคืนขึ้นมาได้เนี่ยคุณจะมีอะไรให้ทำมากมายเลยความสิบไม้เท้าหรือสิบคทาเนี่ยอย่าไปมองว่าเป็นภาระเออคนเราทุกคนมีภาระมีหน้าที่ที่ต้องแบกที่ต้องถือมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ละคนสิบไม้เท้าออกมาผมมองในแง่ดีว่าคุณจะไม่มีเวลาว่างมาฟุ้งซ่านอีกอ่าต้องขออนุญาตใช้คำนี้เพื่อให้เห็นภาพเลยไม่ได้ตำหนินะครับคุณจะมีอะไรทำเยอะแยะจนไม่มีเวลามาฟุ้งซ่านอีกความสิบไม้เท้าเนี่ยมองในแง่ดีสุดๆคือความมั่งคั่งรุ่งเรืองในอนาคตก็เป็นไปได้แปลว่าภาระที่แบกอยู่สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้จะค่อยๆพัฒนาก้าวหน้าไปบางทีคุณรู้สึกว่าคุณแบกอะไรเยอะเหลือเกินแบกหนักเหลือเกินแต่ความสิบไม้เท้าเนี่ยบางทีเป็นภาระที่จะแปรรูปเป็นความมั่งคั่งได้ยกตัวอย่างเจ้าของกิจการเออที่แบกภาระต้นทุนตัวเองแบกภาระต้นทุนบริษัทแบกภาระเงินเดือนลูกน้องแบบนี้แต่เขาก็เป็นสเกลใหญ่มีความมั่งคั่งเติบโตได้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่และจะทำอะไรต่อไปแต่สิบไม้เท้ามาขนาดนี้ทายดีว่าคุณจะไม่ว่างอีกต่อไปคุณจะไม่มีเวลาว่างมาฟุ้งซ่านอีกต่อไปคุณจะมีอะไรทำมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อคุณลุกขึ้นมาสู้กับชีวิตแล้วไม่ต้องกลัวชีวิตสู้กลับไม่ต้องไปกลัวอย่าไปฟังใครเข้ามาเออจะสู้ชีวิตแล้วชีวิตสู้กลับถ้าคิดอย่างนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรกันพอดีนะ นะเลิกจมอดีตเลิกจมความเศร้าตัดสินใจให้เด็ดขาดว่าจะเอาไงกับชีวิตชีวิตเราบางทีดวงกำหนดส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเราสามารถเลือกเองได้เออเราเลือกเกิดไม่ได้เป็นคำกล่าวยอดฮิตเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกทำได้แล้วที่เหลือนอกเหนือจากการกระทำคือดวงดวงดีการกระทำก็สำเร็จเร็วถ้าดวงไม่ดีก็ช้าหน่อยอุปสรรคเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้ว่ากันไปดูดวงดูให้เกิดประโยชน์เอาไว้ปรับใช้อย่าไปจิตตกนะครับเออถ้าทำนายดีก็อย่าดีใจเกินไปอย่าประมาทแค่นี้เองท้ายที่สุดแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังอยากบอกคุณว่า ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือหรือความเชื่อใดๆก็แล้วแต่ที่คุณนับถืออยู่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆทยอยสำเร็จหรือคลี่คลายได้โดยปาฏิหาริย์ราวปาฏิหาริย์เลยทายให้อย่างนี้เลยความ magician เออนะความเป็นครูบาอาจารย์ความเป็นวิชาการหรือเป็นไพ่หมอดูก็ได้ magician เนี่ยถ้าคุณไม่รู้จะปรึกษาใครอาอายที่จะปรึกษาเพื่อนหรือจะอะไรก็แล้วแต่มาคุยกับหมอดูได้มาปรึกษาหมอดูได้นักพยากรณ์อาจจะชี้นำให้ท่านได้นะครับย้ำเลยนะว่านักพยากรณ์จะชี้แนะชี้แนวทางให้ท่านได้แต่คำพยากรณ์ทุกคำทำนายไม่สามารถครอบงำชีวิตท่านได้ให้ท่านรับฟังและเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองถ้ารู้สึกตรงรับไว้ถ้ารู้สึกไม่ตรงไม่ต้องไปเชื่อเออหรือทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นและไม่จำเป็นต้องดูกับผมเสมอไปชอบท่านไหนก็ไปดูกับท่านนั้นถ้าชอบผมก็มาดูกับผมอ่าประมาณนี้นะครับสบายๆเรื่องดวงไม่ต้องไปซีเรียสใช้เป็นแนวทางเป็น guideline แผนที่ชีวิตพอนะครับประมาณนี้คุณกองที่หนึ่งทั้งหมดทั้งปวงที่กล่าวไปนี้ก็คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกกับคุณณเวลานี้ที่สุดไม่ว่าคุณจะประสบปัญหาใดๆอยู่ผมก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่จะคอยอยู่ข้างๆคุณคอยเป็นกำลังใจให้คุณฟื้นตัวโดยเร็วนะครับขอให้ลองเอาคำแนะนำนี้ไปทำดูแล้วถ้าสำเร็จยังไงมาบอกกันบ้างนะครับนะเป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้หัวข้อช่วงนี้ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณมาอัปเดตพลังงานปัจจุบันกันนะครับคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้เออนับเวลาจากตอนนี้เลยที่คุณดูคลิปนี้นะตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณกองที่สองคุณได้ไพ่ หนึ่งดาบ Ace of Swords อัศวินไม้เท้า Knight of Wands เออไม้เท้าหรือคทาก็ได้นะครับแล้วแต่จะเรียกนะแล้วก็อ้อเจ็ดดาบ Seven of Swords The Hangman ไม่ต้องกลัว Hangman อาจจะมีการรอคอยบางอย่างหรืออย่างไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมาดูกันนะ เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles แล้วก็โอ้แปดไม้เท้าดีมากเลย Eight of Wands แปดไม้เท้าหรือแปดคทาความหมายเดียวกันแล้วก็สรุปด้วย The Hierophant ยินดีด้วยครับตรงประเด็นมากไพ่กองนี้ปรบมือจุดพลุฉลองล่วงหน้าได้เลยนะครับความเหนื่อยครั้งนี้ของคุณจะคุ้มค่าเดี๋ยวมาขยายความกันเออก่อนที่จะขยายความกันก็เช่นเคยนะครับย้ำเสมอว่านี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับต้องแนะนำต้องพูดกันทุกครั้งเผื่อท่านที่มาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันเออเพราะว่าคุณผู้ชมช่องเรามีเพิ่มขึ้นทุกวันเลยนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะโอเคคุณกองที่สองสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณชัดเจนเลยว่าตอนนี้คุณกำลังมีโปรเจกต์บางอย่างมีความมุ่งมั่นบางอย่างในชีวิตนะไม่ว่าคุณจะคาดหวังสิ่งใดจะกระทำการใดสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ลุยโลดลุยแหลกอย่าหยุดขอให้มุ่งมั่นมาถูกทางแล้วตั้งใจให้จริงอ่าจับให้มั่นคั้นให้แน่นเลยเอออยากทำอะไรกัดอย่าปล่อยนะช่วงเนี้ยเออไม่ว่าคุณอยากทำอะไรแต่ต้องเป็นในเรื่องที่ดีนะในเรื่องที่ถูกต้องนะถ้าเป็นเรื่องไม่ถูกต้องเบียดเบียนคนอื่นอย่าไปทำนะอันนี้คือสิ่งดีๆเช่นการพัฒนางานการอยากศึกษาต่อการจะคบหาใครการสานสัมพันธ์ใครอะไรก็แล้วแต่การแม้แต่การพัฒนาตัวเองเออคุณกำลังมาถูกทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าขอให้คุณมุ่งมั่นมั่นใจตั้งใจทำต่อไปได้เลยคุณมาถูกทางแล้วอย่าฟออย่าเป๋อย่าท้อแท้กลางทางโดยเด็ดขาดทุกอย่างมันกำลังจะดีเพียงแต่ต้องใช้เวลา โดดเด่นมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการงานหรือการครองชีพเออประการประกอบอาชีพใดๆก็แล้วแต่โดดเด่นมากไม่ว่าคุณจะทำงานสายงานใดๆอยู่จะเป็นงานประจำงานเสริมงานจ็อบหรืองานพิเศษงานอิสระหรือแม้แต่ควงหลายอาชีพแบบนี้ขอให้ตั้งใจทำดีๆแล้วจะเกิดผลดีตอนนี้เรี่ยวแรงคุณยังมีขอให้ทำให้เต็มที่เออเพื่อที่ผลงานที่ทำไว้มันจะได้ออกดอกออกผลได้ในอนาคตบางคนอาจจะลงทุนลงแรงหนักหน่อยตอนนี้แต่อนาคตสบายเป็นไปได้ และที่สำคัญก็ อย่าลืมว่า อะไรที่ไม่จำเป็นในชีวิตอะไรที่เป็นภาระที่ไม่จำเป็นแบกหนักไว้ทิ้งให้หมด ทิ้งให้หมดในที่นี้หมายถึงภาระที่ไม่จำเป็นจริงๆนะครับไม่ใช่ไปมองว่าสมมติดูแลครอบครัวอยู่ดูแลญาติผู้ใหญ่ดูแลพ่อแม่อยู่แล้วไปมองว่าเป็นภาระอย่างนั้นไม่ใช่นะอย่าไปตีความอย่างนั้นนะบาปนะเออหน้าที่หลายอย่างดูเหมือนเป็นภาระแต่ทำไปเหอะทำแล้วดีดูแลพ่อแม่แบบนี้เออหรือดูแลครอบครัวหรือแม้แต่ช่วยเหลือคนแวดล้อมเท่าที่ทำได้แบบนี้อย่าไปมองเป็นภาระแต่ภาระที่ไม่จำเป็นในที่นี้มักจะหมายถึง การสังสรรค์การพบปะผู้คนภาษีสังคมการที่ต้องไปนั่งปั้นหน้าอยู่ในวงสังคมเพื่อใดๆก็แล้วแต่คุณชั่งน้ำหนักชั่งใจให้ดีว่ากิจกรรมนี้มันทำให้คุณเติบโตหรือไม่อย่างไรบางทีการต้องไปสังสรรค์กับเพื่อนกับลูกค้าทุกสัปดาห์บางทีโอเคมันอาจจะเป็น connection ที่จำเป็นกับบางงานแต่บางทีก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่ามันมากเกินไปหรือเปล่าที่ต้องไปเลี้ยงรับรองใครต่อใครมากขนาดนั้นโดยเนื้องานแล้วมันจำเป็นหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่การหาเรื่องไปกินไปดื่มเออทายให้อย่างนี้เลยนี่ไม่ได้ตำหนิหรือว่าต่อว่าแต่อย่างใดนะครับผมแนะนำเพื่อเห็นภาพเออว่าไอสิ่งที่คุณทำอยู่มันจำเป็นต่อหน้าที่การงานจริงๆหรือแค่เป็นการหาเรื่องไปกินดื่มของคนบางคนบางทีคุณไม่ได้อยากไปแต่เพื่อนชวนไปแกบังคับหรือลูกค้าอยากไปแบบนี้คุณก็ต้องดูว่าลูกค้าคนนี้สำคัญหรือไม่อย่างไรเออถ้าตัดคนนี้ออกจากชีวิตมันจะเบาสบายไหมรายได้จะหายไหมจำเป็นต้องเก็บไว้ในชีวิตไหม connection นี้หรือตัดไปเลยเบากว่าเออคบไว้ก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีอะไรขึ้นมาแถมมาเบียดเบียนด้วยแบบนี้นี่เราพูดกันตรงๆไม่โลกสวยเลยนะครับเออใครทำให้ชีวิตคุณตกต่ำใครทำให้คุณก้าวเดินได้อย่างเชื่องช้าใครฉุดรั้งใครถ่วงคุณไว้ตัดออกจากชีวิตเลยเราไม่โลกสวยเราพูดกันไปตามหลักความเป็นจริงเออคนเราไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ไม่สามารถแบกทุกคนขึ้นหลังไว้ได้ไม่งั้นคุณก็ไม่ไปถึงไหนสักทีนะ กลับไปพิจารณาใหม่นะว่าตอนนี้สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ ต้องรักษาใครไว้บ้างตัดอะไรทิ้งได้บ้างเออค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นอันไหนตัดออกได้บ้างตัวจะเบาขึ้นเออเรี่ยวแรงจะเยอะขึ้นมันเหมือนกับการเป็นการคลีนตัวเองเพื่อ เอาขยะออกจากตัวเองอ่ะพูดง่ายๆเออเคลียร์ทุกอย่างให้โล่งเคลียร์พื้นที่ให้โล่งเพื่อเตรียมรับสิ่งใหม่ๆดีๆแบบนี้ก็ว่าได้ ภารกิจของคุณที่คุณคาดหวังทำใจไว้เลยว่าใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าจะสำเร็จมันไม่สำเร็จง่ายๆแต่ขอให้ภูมิใจว่าคุณมาถูกทางเพราะเพราะอะไรที่ไม่ได้มาง่ายๆเชื่อเถอะว่ามักจะเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ให้ผลหอมหวานในระยะยาวเออ คุณนึกภาพตามนะถ้าคุณปลูกต้นไม้อ่ะอืมคุณอยากปลูกต้นไม้ใหญ่เพื่อเอาไปทำอุตสาหกรรมคุณอาจต้องรอเป็นสิบปียี่สิบปีกว่าไม้จะใช้การได้เออแต่คุณจะร่ำรวยเลยในอุตสาหกรรมนั้นๆนะสำหรับไม้ที่สามารถอนุญาตให้ทำอุตสาหกรรมได้ลองนึกภาพตามเอออาจจะต้องปลูกเป็นสิบปีแต่ถ้าคุณปลูกถั่วงอกสามวันคุณก็ได้กินละแต่คุณจะเอาแค่ถั่วงอกเหรอเออก็ทำอุตสาหกรรมไปเลยครับนะจะทำเล็กทำใหญ่เหนื่อยเท่ากันตอนเริ่มต้นน่ะทำใหญ่ๆไปเลยได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเอาตามกำลังเนี่ยค่อยๆเติบโตไปตามความเจ็ดเหรียญเนี่ยเปรียบเทียบให้เห็นเหมือนการปลูกต้นไม้ค่อยๆเติบโต ใช้เวลานานแน่นอนมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่แต่ละท่านแล้วแต่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่ตอนนี้เพียงแต่ว่าผลตอบแทนมันจะหอมหวานบอกเลย เหนื่อยวันนี้สบายวันหน้าบางคนมาแซวบอกพักผ่อนวันนี้สบายตอนนี้เลยเอ้าแล้วอนาคตจะเอาอะไรกินพอคุณแม่คุณ <laughs> นะเหนื่อยวันนี้สบายวันหน้าแปดไม้เท้าสิ่งที่คุณทำมาถูกทางยืนยันว่าถูกทางตั้งใจให้มั่นมาถูกทางแล้วแปดไม้เท้า confirm นะครับ ความก้าวหน้ารออยู่เพียงแต่อาจจะต้องใช้เวลาบ้างดังกล่าวมันไม่มีอะไรเสกทันใจหรอกจะให้ย้ำประโยคข้อความเมื่อกี้ก็ได้ที่ว่าถ้าคุณจะปลูกต้นไม้เพื่อทำอุตสาหกรรมอาจจะใช้เวลาเป็นสิบปีแต่หอมหวานเลยเออยิ่งใหญ่เลยแต่ถ้าคุณคิดปลูกถั่วงอกกินเล่นๆสามวันมันก็สำเร็จละคุณเลือกเอาว่าคุณอยากได้แค่ถั่วงอกหรืออุตสาหกรรมต้นไม้ใหญ่แบบนี้ประมาณนี้นะครับเออแปดไม้เท้ามาก้าวหน้าแน่นอนเหนื่อยหน่อยแต่มันจะมีความก้าวหน้าไปเรื่อยๆดังภาพนี้เลยไพ่แต่ละใบมีความหมายชัดเจนตามตำราอ้างอิงได้ผมไม่ได้พูดขึ้นเองนะครับแปดไม้เท้ามาขนาดนี้กับพลังงานกองนี้คุณกำลังอยู่ในความก้าวหน้า และตรงมากกับคำถามนี้ที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณมีไฮโรแฟนต์กำกับ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมายืนยันแล้วด้วยไพ่ใบนี้ไพ่ไฮโรแฟนต์เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงทุกประการที่ท่านเคารพนับถืออยู่ท่านมายืนยันด้วยไพ่ใบนี้ว่าคุณมาถูกทางที่สุดตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังคุ้มครองคุณอย่างเต็มที่แล้วตามบุญวาสนาตามกำลังที่คุณได้ทำตามความเชื่อคนทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเพียงแต่ว่าจะได้รับผลดีมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่การปฏิบัติด้วยถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบชีวิตก็เจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าทำไม่ดีไปทำเรื่องผิดๆมันก็จะไม่เจริญโดยง่ายนะครับบางท่านอาจจะชีวิตพลิกลงเหวไปได้เลยบางคนมาแย้งบอกโอ๊ยทำไม่ดีได้ดีเยอะแยะคุณไปเห็นบั้นปลายเขาไหมเออการทำไม่ดีแล้วได้ดีนะมันเป็นภาพลวงตานะครับเป็นความสุขความเพลิดเพลินชั่วครู่เป็นความหลงผิดบางอย่างที่จะมาดึงคุณให้ออกนอกลู่นอกทางนั่นคือความเชื่อของคนที่เชื่อว่าทำไม่ดีแล้วได้ดีมันเป็นภาพลวงตาทำดีต้องได้ดีเออทำดีทำสิ่งที่ถูกต้องนะอย่าไปคิดว่าเออคนจะมาว่าเราทำดีสร้างภาพไหมไม่ต้องไปแคร์ถ้าคนจะว่าสร้างภาพแต่เราทำเรื่องดีๆเราก็ยินดีทำภาพที่ดีสร้างภาพดีๆให้มันเกิดขึ้นเนรมิตสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นคุณมาถูกทางแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยืนยันกองนี้ประมาณนี้เลยทำอะไรอยู่ตอนนี้ตั้งใจให้เต็มที่นะย้ำเลยว่าตั้งใจให้เต็มที่อย่าท้ออย่าถอยตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกแล้วก็อย่าท้อเรื่องการรอคอยของดีย่อมใช้เวลานานแล้วระยะยาวจะหอมหวานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยืนยันตามพลังงานกองนี้ไฮโรแฟนยืนยันชัดเจนนะครับคุณกองที่สองโอเคเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้นะครับหัวข้อตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณอ่ามาอัปเดตพลังงานปัจจุบันกันนะตอนนี้เลยเวลานี้เลยคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้ดูวันไหนนับวันนั้นเป็นวันเริ่มต้นได้เลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณคุณกองที่สามคุณได้ไพ่ สามดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ ทุกคนย่อมเคยมีความผิดหวังแล้วมันก็จะคลี่คลายได้ เจ็ดถ้วย Seven of Cups อ่า The Devil เจ้าปีศาจมาทำไม ดีหรือร้าย ปีศาจนั้นส่งผลดีก็ได้ร้ายก็ได้เดี๋ยวมาดูกัน อัศวินถ้วย Knight of Cups อืม ชัดเจนเด็กถือดาบเด็กดาบ Page of Swords ระวังการคบคนอ่า Death ไม่ต้องกลัว Death นะครับ Death เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือไม่ดีก็ได้เดี๋ยวมาดูกันนะ แล้วก็ The Lovers โอเคชัดเจนมากคุณกองที่สามพลังงานกองนี้วันนี้ก่อนจะมาขยายความกันก็ต้องย้ำเช่นเคยนะครับว่านี่คือดวงรวมพลังงานรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะต้องพูดทุกครั้งเผื่อท่านที่มาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพราะช่องเรามีคุณผู้ชมเพิ่มขึ้นทุกวันต้องขอบคุณมากๆเลยนะโอเคคุณกองที่สามสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณตอนนี้ชัดเจนเลยว่าท่านมาเตือนเรื่องการคบคนอืม ที่ผ่านมา ดูทรงแล้วคุณน่าจะมีประสบการณ์การผิดหวังจากเรื่องการคบคนมาไม่น้อยไม่ว่าจะคบใครในฐานะอะไรก็แล้วแต่จะญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงแม้แต่คนรักคุณเจ็บปวดกับเรื่องคนมาเยอะ มีคนทำให้คุณเจ็บปวดมามากมายหลายเคสหลายคดีเออความสามดาบไม่จำเป็นต้องเป็นรักสามเศร้าในเชิงชู้สาวความสัมพันธ์อะไรแบบนั้นเสมอไปสามดาบเป็นความเจ็บปวดใจจากเรื่องอื่นก็ได้นะครับนะ ไม่ว่าคุณจะถูกหักหลังมาถูกเพื่อนทรยศถูกโกงอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่ถูกติฉินนินทาทำให้คุณรู้สึกเจ็บใจอยู่ลึกๆก็ได้เช่นกันนี่คือความสามดาบปัญหาการคบคนของคุณชัดเจนมากและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาเตือน ตามนี้นะ ชีวิตคุณมีอะไรเยอะแยะ บางคนมีตัวเลือกเยอะแยะเป็นคนกว้างขวางในสังคมเพื่อนฝูงเยอะแยะคนรู้จักเยอะแยะไปหมดความเจ็ดถ้วยแต่คนแวดล้อมคุณไม่ได้ดีทุกคนอืมเจ็ดถ้วยเนี่ยสังเกต มีทั้งของขวัญเครื่องประดับอัญมณีงูพิษขยะหัวใจอะไรก็แล้วแต่สารพัดในความเจ็ดถ้วยตามหน้าไพ่เลยนี่ทายตามหน้าไพ่เลยนะ ความเจ็ดถ้วยหมายถึงสิ่งที่มีเยอะแยะละลานตาบางทีเป็นภาพลวงตาเออคนนั้นมาดีคนนั้นมาไม่ดีมีคนสิบคนร้อยคนเข้าหาคุณสารพัดละลานตาไปหมดเลือกไม่ถูกว่าจะคบใครคนไหนมาดีคนไหนมาร้ายบางทีมองไม่ทันคิดไม่ทันระวังเจ็ดถ้วยมาเตือนให้ระวังภาพลวงตาระวังคนไม่ดีที่แอบแฝงเข้ามาคุณยิ่งมีปัญหาเรื่องการคบคนอยู่แล้วด้วยยิ่งต้องระวังให้มากๆระวัง Devil ในใจระวังด้านมืดในใจเออระวังความลุ่มหลงในใจ Devil นี่เป็นไพ่ที่มีทั้งพลังงานดีและไม่ดีในตัวเดียวกันในใบเดียวกันเออในด้านดีถ้าเราควบคุม Devil ควบคุมด้านมืดตัวเองได้ใช้แต่พอเหมาะมันจะกลายเป็นเสน่ห์ได้เป็นความแซ่บเป็นความดึงดูดได้นะครับแล้วก็เป็น passion ในการทำหลายๆอย่างได้เช่นกันแต่ถ้าเราปล่อยให้ Devil เจ้าปีศาจควบคุมเราครอบงำเราเนี่ยเราจะกลายเป็นคนลุ่มหลงหน้ามืดตามัวอะไรแบบนี้ระวังด้านมืดจะครอบงำเตือนแบบนี้เลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากเตือนคุณระวังด้านมืดครอบงำจิตใจตัวเองอืมคุม Devil ให้ได้แล้วคุณจะมีเสน่ห์คุณจะทำอะไรก็สำเร็จแต่ถ้าปล่อยให้ Devil คุมคุณเนี่ยคุณจะกลายเป็นคนลุ่มหลงมัวเมาย้ำตามนี้ไม่งงนะเออพอลุ่มหลงมัวเมาแล้วเนี่ย ก็ยิ่งผิดพลาดง่ายขึ้น คนเข้าหาเยอะตัวเลือกเยอะถ้าลุ่มหลงมัวเมาเมื่อไหร่เจ๊งเมื่อนั้นผิดพลาดโดนหลอกโดนทำร้ายได้อีกซ้ำซากความสามดาบจะวนกลับมาอีก ใครเข้ามาทำทีเป็นมิตรตอนนี้ดูให้ดีเตือนอย่างนี้ไม่ใช่ให้ไประแวงคนที่เข้ามาไม่ใช่ระแวงซะหมดใช้ชีวิตลำบากไม่ใช่ไม่ต้องระแวงแต่ขอให้ระวังเออทนทุกคนเวลาเข้าหาเราเขาทำดีกับเราทั้งนั้นแหละเออมันคงไม่มีใครหรอกที่อยู่ๆจะมาชี้หน้าด่าเราหรือมากระโดดถีบเราเลยในแรกเห็นนะนะเออถ้าอย่างนั้นบ้าแล้วขออนุญาตพูดตรงๆนะครับเพื่อเห็นภาพคนส่วนใหญ่เข้าหาเราแม้แต่เราเองไปเข้าหาใครเราก็ต้องเข้าหาโดยสุภาพเออแม้อาจจะมีบ้างที่บางคนที่เข้ามาประหลาดประหลาดแต่ส่วนใหญ่จะเข้าหาโดยสุภาพคุณก็ต้องไปพิจารณาดูว่าคนเหล่านี้เข้ามาจริงใจแค่ไหนขอให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่คุณไม่ต้องกลัว คุณมีเซนส์ในการดูคน เพียงแต่ว่าบางทีอ่ะอีช่วงที่ Devil ครอบงำใจช่วงอคติบังตาหรือเป็นช่วงที่ไปเจอของถูกใจบางคนไปเจอคนหล่อสวยถูกใจแบบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่ไปเจอคนหล่อคนสวยถูกใจเข้ามา Devil บังตาและอคติบังตาลืมที่จะพิจารณารอบด้านไปมองเขาว่าหน้าตาดีหล่อสวยน่าจะเป็นคนดีถูกสเปคแบบนี้คบหาไปบางทีไม่ได้ดูนิสัยใจคอผิดหวังได้ประมาณนี้นี่ตั้งดาบดีๆคุณมีเกราะป้องกันตัวดีๆอยู่แล้วขอเพียงใช้เหตุผลเยอะๆมองภาพความจริงว่าคนที่เข้ามาคิดยังไงกับคุณเออมาดีหรือมาร้ายมองให้รอบด้านมองให้ครบทุกมิติถ้ามองคนเดียวไม่ไหวให้คนที่ไว้ใจได้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนสนิทที่ไว้ใจได้ช่วยดูก็ยังได้แต่เอาจริงๆถ้ามีสติคุณเอาตัวรอดได้ คุณจะพลาดเวลาคุณไม่มีสติเท่านั้นเอง คบคนเนี่ยเรื่องสำคัญคบคนผิดชีวิตเปลี่ยนคบคนพาลพากันไปลงเหวได้เลยในความเดทแต่ถ้าคบคนดีก็พากันไปได้ชีวิตใหม่ได้เช่นกันไม่ต้องกลัวเดทแปลตรงตัวความตายนี่หมายถึงการตายแล้วเกิดใหม่ได้ชีวิตใหม่ก็ได้ ถ้าคุณเลือกคบหาคนดีเลือกได้อย่างถูกต้องไม่โดนอคติบังตาคุณจะได้รับชีวิตใหม่เออเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นี่คือความเดทแต่ถ้าคุณคบคนพาลคบคนผิดอีความเดทเนี่ยจะพากันไปลงเหวพูดอย่างนี้เพื่อให้เห็นภาพเลยนะครับเออ แต่เชื่อเถอะว่า ตราบใดที่คุณมีสติตราบใดที่คุณยังเชื่อมั่นในเซนส์ของคุณไม่ถูกอคติบังตาไม่โดน Devil ครอบงำเนี่ย คุณจะเป็นที่รักของคนส่วนใหญ่เอออย่างที่บอกตอนแรกแล้วว่ามีคนลุมล้อมมีคนเข้าหาคุณเยอะคุณเลือกดีๆเลือกคบคนที่น่าสนใจคนที่ดีจริงๆโดยนิสัยใจคอใช้เวลาพิจารณาหน่อยอย่ารีบใครมาจีบถ้าถูกสเปคก็อย่าไปรีบดูนิสัยก่อนอะไรแบบนี้เออไอ้นิสัยรวยอะไรนะไม่นับนะเอานิสัยใจคอจริงๆความสม่ำเสมอการหวังดีต่อกันจริงๆเออดูให้ชัดว่าใครเข้ามาหวังผลประโยชน์เรื่องใดๆไหม มาหวังผลประโยชน์ทางการเงินไหมหรือมาหวังแค่ร่างกายเราไหมอะไรแบบนี้เออหรือบางคนไม่ได้หวังอะไรเลยนอกจากหวังดีเอออย่างนี้คบได้ The Lovers คุณจะเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งนะครับไม่ใช่แค่มนุษย์เอออะมนุษย์ภูตผีปีศาจเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็แล้วแต่ตามความเชื่อทุกสรรพสิ่งก็จะรักท่านเพราะท่านมีความเป็นคนจิตใจดีอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วใครๆก็รักท่านใครๆก็อยากเข้าหาท่านแต่อย่างที่กล่าวไปตอนแรกกันแหละร้อยคนเข้าหาเรามันต้องมีคนไม่ดีปนอยู่บ้างเพราะฉะนั้นนะไม่ว่าจะมากจะน้อยพิจารณาให้ดีมีสติอย่าให้เดวิลครอบงำจิตใจเลือกคบคนให้ดีระวังปัญหาซ้ำซากเอาปัญหาที่เคยเกิดขึ้นเป็นบทเรียนเอาไว้สอนใจตัวเองว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกแบบนี้ระมัดระวังในการคบคนระวังแต่อย่าระแวงและขอให้มั่นใจว่าคุณเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งยังไงคุณก็เอาตัวรอดได้ สั้นๆมีสติอยู่เสมออย่าให้ด้านมืดครอบงำแล้วคุณจะเอาตัวรอดได้มีความสุขนะครับนี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณนะครับประมาณนี้โอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ